เมื่อวานนี้เจอคุณสาธิตวงศ์หนองเตยหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับครับ
บอกว่าเนี่ยโอ้โหคะแนน ของภาคใต้ดีมากเลยนะประชาธิปัตย์คุณสาธิตบอกเออก็เนี่ยหวังว่าจะอยู่จนกระทั่งเลือกตั้ง
อันนี้ผมกำลังจะพูดผมกำลังจะพูดว่าในตอนนี้
ค่ะ
ทีนี้ที่คุณชนิดนันท์ถามอาจารย์พิชัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องว่า ภูมิใจไทยเพื่อไทยแม้กระทั่งพรรคประชาชนเลยเนี่ยเขาจะจับมือกันได้หรือไม่เนี่ย ผมคิดอย่างนี้ครับว่า คือจริงๆเนี่ยการเมืองทั่วโลกนะไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนั้นใช่แต่ผู้ประเทศที่เขาก้าวหน้าหน่อย มันจะเป็นเชิงบวกคือไม่มีมิตรแท้หมายความว่าทำงานการเมืองไม่มีใครมาสร้างเพื่อนแท้กันหรอกก็เป็นเพื่อนกันได้บ้างจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือว่าจะไม่ต้องเป็นเพื่อนกันแต่ว่าสามารถทำการงานด้วยกันได้หรือคนละฝั่งก็ตรวจสอบก็ถกเถียงกันไปก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีศัตรูที่ถาวรหมายความว่า มาทำงานการเมืองไม่ได้มาสร้างศัตรู เถียงกันได้บ้างไปถึงขั้นทะเลาะกันได้แต่อย่าแตกแยกอย่าถึงขั้นห้ำหั่นกันนั่นคือภาวะการของการเมืองทั่วโลกแม้กระทั่งการเมืองระหว่างประเทศแต่ถ้าต้องรบราฆ่าฟันอะไรเนี่ยอันนี้มันก็จะเกินไปกว่าเกณฑ์นั้นนะถูกไหมครับแต่ในประเทศไทยมันใช้ในทางลบ ไม่มีมิตรแท้หมายความว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆเนี่ยนะหันหลังปั๊บเพื่อนเสียบหลังเลย เนี่ยไม่มีมิตรแท้มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่มีศัตรูที่ถาวรคือเกลียดกันให้ตายด่าพ่อด่าแม่กันเลยนะ แค้นกันยังไงก็ตามนะก็พร้อมจะกลืนอาหารร่วมกัน กลืนเลือดก็ได้และกลืนน้ำลายก็ได้
ก็อย่างอาจารย์วิชัยบอกไงคะเขาแค้นกันเป็นคนๆหรือเปล่า
ไม่รู้แค้นเป็นเป็นคนคนอื่นอะไรแต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคนผู้ใหญ่เขาบอกผมไงว่าเจตไปดูเถอะพวกนี้นะกลืนอาหารร่วมกันหมายความว่าอะไรนั่งทานข้าวด้วยกัน
เออ
กลืนเลือดก็คือด่าด่ากันอยู่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับมันจบแล้วเออเริ่มใหม่ได้ครับกลืนน้ำลายก็คือเคยบอกว่ากูไม่ร่วมกับมึงหรอกแต่ก็ร่วมเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอ่ะ
เออเหมือนชลบุรีบ้านใหญ่ป่ะคะอาจารย์ที่เขามาจับมือกันอยู่พรรคภูมิใจไทยแล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าเอาละตอนนี้คำอธิบายของพรรคภูมิใจไทย ที่เสมือนหนึ่งร่วมกับพรรคประชาชน คือฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะร่วมกับเขานะเพราะว่าฉันก็ยังกังขาในเรื่องว่าเอ๊ะเขายังคงจะและเล็ม นะหรือว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกนะครับซอกกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่อันนี้ไม่รู้
อ่า
แต่ฉันไม่ได้ร่วมกับเขาไง
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเขาหย่อนเรื่องนี้ฉันก็อาจจะมีโอกาสแต่กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่มีอะไรมันจริงๆไม่ได้มีอะไรนะเขาถีบหัวฉันส่งแต่ถ้าเขาดึงมือฉันกลับก็อาจจะพอคุยกันได้เพราะเดิมทีเนี่ย
อ่า
เขาก็มีปัญหากับฉันและฉันก็จบแล้วครับนายก็เริ่มใหม่ได้ครับพี่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสอย่างอาจารย์พิชัยพูดอะ
ค่ะ
แล้วบรรดาพรรคอื่นๆอะ ผมว่าสิ่งที่อาจารย์พิชัยอธิบายเรื่องพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมว่ามันเห็นชัดมากเลย ความเย้ายวนของการเป็นรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องตัวบุคคลนะผมว่าตอนนั้น
อืมใช่
คือพรรคจะตกต่ำอย่างไรช่าง
ค่ะ
คะแนนนิยมจะจมดิ่งอย่างไรช่าง แต่ฉันได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
จบ
จบ
เออ
มันเกิดเหตุแบบนี้ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรายังตอบไม่ได้เลยรู้แต่ว่าถ้าเอาในภาคใต้เนี่ยนะและเท่าที่ผมดูผลสำรวจของแต่ละโพลเนี่ย ทั่วประเทศก็มีประมาณนี้อาจารย์ใช่ไหมครับยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่เลือกใครนะ
ครับครับถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะอืมอืม
อืม
ครับ
เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
แปลว่าเขายังรอนะ
เยอะมาก
ครับ
ตอนนี้เนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยเสนอคนออกมาเกือบหมดแล้วนะโดยเฉพาะยิ่งคนที่จะถูกเสนอชื่อถูกไหมครับพรรคเพื่อไทยยังกั้นยังอั้นอยู่ถูกไหม
ค่ะ แปด
ภูมิใจไทยเสนอมาแล้ว
แปดธันวาใช่ไหมคะ
ถูกไหมอ้าวพรรคประชาชนก็เสนอมาแล้วประชาธิปัตย์อะไรใครต่อใครก็เสนอ
อาจารย์ภูมิ ภูมิใจไทยเนี่ยก็ยังไม่แน่นะว่าคุณสุภจีกับคุณเอกนิติอ่ะเป็นตัวหลอกหรือเปล่า
เสนอแต่ว่าจะเอาจริงไม่รู้
เออ
ถูกไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าเสนอแบบนี้นะแล้วคนชอบแล้วคุณจะไปดึงออกเอาเอาใครเข้าไปใส่นี่ <laughs> ถูกไหม
เออ
เพราะฉะนั้นแปลว่าร้อยละยี่สิบขึ้นไปถึงร้อยละสามสิบเนี่ยทั่วประเทศนะเขายังรอใครสักคนอยู่หรือเปล่า
อยาก อืม
เขาอาจจะรอนโยบายจ้ะ
อืมอ่าเป็นไปได้ครับ
คือตอนนี้เนี่ยตัวคนเนี่ยอาจจะประมาณนี้แล้วแหละ
อืมครับ
พอเห็น
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยกำลังตัดสินใจว่าในเชิงนโยบายก็จะเป็นยังไง
อ่าอันนั้นเป็นไปได้ใช่ครับ
อืมแต่จริงๆรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยขึ้นรถไฟเหาะเหมือนกันนะอาจารย์คือช่วงแรกๆคะแนนนิยมที่มาดีเนี่ยปลายกันยานี่เพิ่งสองเดือนเองนะคะ
ครับใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
แล้วรัฐบาลอนุทินเนี่ยเจอเยอะมากนะคะเข้ามาก็ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการตั้งคำถามนึกว่าจะเข้ามาแล้วแก้ปัญหาได้หลายคนบอกโอ้นี่พอเปลี่ยนรัฐบาลน่าจะดีขึ้นกลายเป็นปัญหาหนัก
ครับ อืม อืม อืมอืม
อืม
อืม
เข้ามาเจอสแกมเมอร์อีก
อืม
ยังสแกมเมอร์กับปัญหาชายแดนแก้ไม่จบเลยน้ำท่วมอีกอาจารย์โอ้โหอันนี้ถือว่ามันส่งผลรวดเร็วมากรถไฟเหาะ
ครับ ก็ก็มันเป็นบทพิสูจน์ไงว่าถ้าคุณอนุทินเนี่ยเป็นผู้นำ ที่มีแก่นมีกึ๋น สถานการณ์เหล่านี้จะทำให้คุณอนุทินเป็นวีรบุรุษ
อืม
แต่ถ้าหากว่าไร้แก่นไร้กึ๋นสถานการณ์แบบนี้ก็จะทำให้เป็นรัฐบาลล้มเหลว
อืม
อืม
คะแนนนิยมก็ตก
ครับ
ก็คือไอ้วิกฤตต่างๆที่มาเผชิญหน้าเป็นบททดสอบภาวะผู้นำทั้งนั้นนะแล้วมันเป็นเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าเวลาเจอวิกฤตเมื่อไหร่ถ้าคุณแก้วิกฤตได้คุณเป็นผู้นำบารมีได้เลยแล้วคนก็จะชื่นชมคุณ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าคุณแก้ไม่ได้คุณก็จบ
จบ
เกมทางการเมืองของคุณไป
เอออยากรู้เหมือนกันว่านายกอนุทินรู้สึกอย่างไรกับโพนิด้าที่บอกว่าโอ้โหมันจะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์ลงมาเหลือ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นายกอนุทินตอบเรื่องนี้เอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมเอาฟังเสียงนายกอนุทินหน่อยค่ะ
<laughs>
ผลโพลผมเท่าไหร่นะ
ที่สามอะค่ะ อันดับสาม คือเป็นนายกอันดับสามค่ะ
เกินสิบป่ะป่ะ น่าเดี๋ยว เกินสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง ใช่ไหมแล้วก็ท่านอภิสิทธิ์เท่าไหร่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม โหผมผมมาจาก ศูนย์จุดสอง ได้สิบห้าผมก็สาธุละ
แต่คะแนนพรรคก็ตกลงฮวบอยู่เหมือนกันนะคะ
นะ ฮะ ฮะ
คะแนนพรรค
ก็ตกจากยี่สิบมาสิบห้า นะ แต่เคยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า ตอนนี้ก็ยังอยู่ สิบห้า อยู่ก็ ขอบพระคุณมากแล้วได้แค่นี้ก็ดีใจตายแล้วนะครับ
เอานั้น
ดีครับมีทัศนคติเชิงบวก
ท่าน เอ
เชิงบวก
อใช่ไหมล่ะ
เป็นเรื่องที่ดีครับก็ต้องพูดอย่างนี้
เชิงบวก ครับใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่า มัน นอกจากว่าจะเชียร์ตัวเองแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังทำให้ผู้สนับสนุนเขารู้สึกว่าเออก็น่ารักดี
อืมอืม
เพิ่มคะแนนให้อีกก็ได้
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
แล้วผมว่าเออ เรื่องที่อาจารย์พิชัยพูดเนี่ยนะครับผมว่าพรรคการเมืองต้องฟัง แล้วก็รีบไปพัฒนา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าที่อั้นอยู่คือเรื่องของนโยบาย
อืม
อืม
นั่นแปลว่าจริงๆมีตัวอยู่
ค่ะ
อืม
ท่านทั้งหลายที่อยู่กันตอนนี้แหละท่านจะต้องแย่งคะแนนนี้จากนโยบาย
ค่ะ
ดังนั้นก็ต้องออกนโยบายดีๆและผมว่าตอนนี้คนจะจับตาดูมากเลย พวกประเภท ประชานิยมสุดโต่ง
ค่ะ
อืม
หรือพวกที่จะต้องใช้เงินแล้วท้ายที่สุดส่งมอบไม่ได้
อืม
ทำก็ยังไม่ได้เลยอธิบายก็ลำบากเนี่ยนะครับทั้งกกตเอง ก็ต้องเข้มงวดกวดขันเรื่องพวกนี้ บรรดาพรรคการเมืองก็ต้องเสนอให้มันดีเพราะว่าประชาชนเขาเริ่มรู้แล้ว
ค่ะ
ว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้ขายฝันไปเรื่อยเอาเข้าจริงๆไม่ได้นี่ว่า
ค่ะ
นะเพราะท้ายที่สุดผมว่านะ ตรงเนี้ยต้อง เข็นไอ้ที่มันดีๆออกมา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นอย่างอาจารย์พิชัยบอกเขาก็พร้อมนะ ที่จะเลือกคนที่อยู่ณขณะนี้นะเขาไม่ได้รอใครอื่นที่ไหนหรอกก็พวกคุณที่อยู่ตอนนี้แหละ
ค่ะ
แต่พวกคุณก็ต้องกลั่นงานให้เขาเห็น
อ่ะ
อย่างน้อยเป็นการวางแผนว่าจะให้อะไรแล้วก็ต้องไม่ใช่แบบประเภทให้ค่าแรงเท่านี้ซึ่งก็ไม่เคยได้ผล ให้เงินเดือนเท่านั้นก็ไม่เคยได้ผลนะประกันราคาพืชผลแบบนี้ก็ไม่เคยส่งมอบได้อะไรต่างๆเหล่านี้อาจจะต้องคิดใหม่นะ
ค่ะ
เพราะนำเสนอกี่ทีต่อกี่ทีไม่เคยทำได้ผลเลย เออ
<laughs> อยากจะเห็นว่าทำได้ผลกี่โมง
เอออย่างนั้นนะ
แต่แต่อาจารย์พิชัยคะภูมิใจไทยเขาจะกู้คะแนนนิยมกลับมาได้ไหมอาจารย์คิดว่า
เออ ครับ อ่ามันก็
อีกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่หาย
อ๋อ คือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะทำอะไรต่อ
ค่ะ
สมมุติว่าเขาสามารถจัดการการเยียวยาได้จนเป็นที่พอใจของประชาชนนะ
ค่ะ
คะแนนเขาก็ไม่ตกลงจากเดิมแต่ว่าจะ มากขึ้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็คือสามารถหยุดการตกต่ำของคะแนนนิยมได้ระดับหนึ่งนะ ส่วนจะได้เพิ่มขึ้น คือสถานการณ์ของคุณอนุทินเนี่ยตั้งแต่เป็นนายกเนี่ยมันเป็นจุดพีค วันที่เหลือเนี่ยก็คือว่าแค่รักษาสถานะไม่ให้ตกต่ำเร็วเกินไปเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาที่เราเห็นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนระยะ ตรงนี้ว่าได้ยาวเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยพอถึงช่วงเลือกตั้งอ่ะตรงนี้แหละที่มันจะเป็นจุดที่จะบอกได้ว่า คะแนนเขาจะเพิ่มหรือลดนะ
ค่ะ
คะแนนเพิ่มหรือลดเนี่ย มันนโยบายหลักๆเนี่ยก็อาจจะจำแนกเป็นสองส่วนก็ได้ ส่วนแรกคือนโยบายที่รับมือกับปัญหาที่เผชิญหน้าในระยะใกล้ๆอย่างเช่นอะไรบ้างชายแดนไทยกัมพูชาสแกมเมอร์ภัยพิบัติ เพราะเป็นเป็น perception ระยะสั้นที่คนยังมีความรู้สึกกันอยู่
ค่ะ
เพราะเนี่ยการพรรคการเมืองต้องเสนอสามนโยบายนี้เนี่ยให้ชัดแล้วก็สามนโยบายนี้ผมคิดว่านักข่าวต้องถามจี้แน่ๆนะว่าจะเอายังไงนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นนโยบายพื้นฐานอย่างอื่นอย่างเช่นนโยบายทางเศรษฐกิจนโยบายด้านสวัสดิการว่าจะเอายังไงเป็นต้นนะก็อันนั้นก็จะเป็นจุดที่จะช่วงชิงคะแนนกัน
ครับ
เราเราจะเห็นการดำเนินการนะเรื่องของสแกมเมอร์ดิฉันไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลสั่งการหรือเปล่าแต่เมื่อวานนี้ข่าวที่ออกมาปปงยึดอายัดทรัพย์เครือข่ายสแกมเมอร์กว่าหมื่นล้านบาทนั่นก็คือเฉินจื้อถ้าจำกันได้ก็
ครับ
อืม
ครับ
Prince Group
อืม
ที่สหรัฐเคยยึดบิตคอยน์ไปแล้วห้าแสนล้านนะคะก๊กอ่าน
ครับครับ
ครับ
แล้วก็เครือข่ายเบนสมิธกว่าหมื่นล้านบาทซึ่งวันนี้โฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณพงศกรก็ออกมาบอกว่าเนี่ยแหละก็คือผลงานที่พรรคประชาธิปัตย์ได้มีการไปยื่นเอกสารกับปปงกลต
อืม
ดี เอส ไอ
ครับ
ในครั้งที่ผ่านมา
ก็พอจะบอกแบบนั้นได้แต่ว่า ผมว่านะคุณชนิดนันสิ่งที่ยังคงค้างค้างอยู่แล้วก็ไม่ได้เห็นเลยว่าทางการไทยทำอะไร
ค่ะ
คือบรรดาคนทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มมาจากต่างประเทศนะ ต่างประเทศเขาดำเนินการแล้วเราตามเขา
ค่ะ
หลายต่อหลายเรื่องเป็นแบบนี้นะไทยไม่ค่อยได้ทำอะไรต่างประเทศเขาทำแล้วเราก็ตามน้ำ สองคือจับได้แต่จีนเทา ต่างชาติเทาไทยเทาอยู่
อืม
เออจริงอัน
ที่ไหน
อืมอืม
นี้จริงค่ะ
เพราะฉะนั้นทางการไทยต้องทำของตัวเองด้วย และต้องจับไทยเทาให้ได้ด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเวลาเราพูดเรื่อง scam นะไอ้สแกมเมอร์เนี่ยจริงๆอ่ะไอ้คนโทรไปหลอกนะครับหรือว่าช่วยใช้วิธีการไหนก็แล้วแต่มันก็คือ scam นั่นแหละแต่บังเอิญว่าเราไปพูดเรื่อง call center เนี่ยจนกระทั่งไอ้ call center ของจริงเขาเสียหายหมดเลยนะ
ค่ะ
ทั้งนั้นที่ call center มันควรเป็นที่ที่คนโทรไปเพื่อที่จะ ขอความช่วยเหลือนะกลายเป็นพังทลายหมดเลยนะแต่เอาละ
ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ไม่มีทางเกิดผลได้ในทางปฏิบัติถ้ามันไม่มีคนไทย ถ้ามันไม่มีไทยดำไทยเทาเนี่ยทำไม่ได้หรอกโทรมาหาคุณเมย์นะอาอาเมย์เรื่อง จะคุยกับเขาไหม
วางปั๊บเลยค่ะจ้ะ
เออถูกไหมมันก็ต้องโทรมาสวัสดีครับคุณชนิดนันนะครับคุณชนิดนันได้ไปทำเรื่องนี้เรื่องนั้นไหมครับ
เออ เออ อ๋อแค่แค่อ้าปากนี้เมย์ก็บอกว่าอ๋อไม่ได้ทำค่ะวางปั๊บเลยค่ะอาจารย์
อะไรเงี้ย อ่าถูกไหม คือคือถ้าเกิดสมมติว่า
อืม
ทำแบบพื้นๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ได้หรอก ดังนั้นเนี่ยคนต่างชาติไม่มีทาง อาจจะเริ่มมาจากต่างประเทศไม่รู้แต่ยังไงก็ตามมันจะเกิดผลในประเทศไทยได้โดยเฉพาะอย่างนี้มันจะปฏิบัติกันได้คุยกันได้ทำอะไรมันต้องอยู่ในประเทศไทยไอ้ไทยดำไทยเทานี่แหละตัวดี
อืม
เพราะฉะนั้นทางการไทยต้องจัดการกับไทยดำไทยเทาให้ได้
เอออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยต้องด้วยเช่นเดียวกัน
ไอ้พวกนี้มันต่างชาติเทาต่างชาติดำนั่นน่ะ
แต่มันก็มีเครือข่ายในไทยหรือเปล่าอันนี้คือตั้งคำถามเอออันนี้คือตั้งคำถาม
ก็อยู่ไหนล่ะครับ ถ้าไม่มีเครือข่ายในไทยสมมุตินะว่า จีนเทาจะขับรถแล้วไปจอดในที่ห้ามจอดทำไมจอดได้
อืม
ก็มันมีไทยเทาให้จอดไง
เออเนี่ยแหละ
อ้าว
ต้องสาวไปให้ลึก
จีนเทาจะเอาผู้หญิงเข้าเรือนจำ
เออ
ถ้าไม่มีไทยเทาไทยดำมันจะเข้าเรือนจำได้ไงไอ้คนจีนเทาจีนดำมันก็ต้องมีไทยเทาไทยดำมาแหละ
อืมค่ะเอออันเนี้ยต้องต้องฝากไปตามต่อด้วยนะอย่าเอาแต่ จีนเทาเท่านั้นอย่างที่อาจารย์เจตว่านะคะเออแต่เรื่องนี้ประชาธิปัตย์เขาก็ได้คะแนนไปเหมือนกันนะอาจารย์พิชัยนะ
เออก็ไม่รู้สิ
หรือเปล่า
<laughs> แต่ว่าเขาฉวยโอกาสได้ดีมาก
อาจารย์ใช้คำว่าเขาฉวยโอกาสได้ดีมากเลยเหรอ
ใช่
เออเอาจริงนะอาจารย์พรรคประชาชนนะเปิดเรื่องนี้มาตั้งนานคุณรังสิมันต์โรมนะแต่พอแค่ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองก่อนจะมีสถานการณ์น้ำท่วมดิฉันจำได้ยังได้คุยกับคุณเอิร์ธโฆษกประชาธิปัตย์เขาให้คุณคุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคไปยื่นเอกสารปปง
เออ ใช่ถูกต้องฮะ อืม อืม อืมอืม อืม ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ดำเนินการเพราะเอกสารของเขาหรือเปล่าอาจารย์
เออคือผมคิดว่าบรรดาเอกสารเนี่ยปปงก็คงมีอยู่แล้วแหละไม่ใช่ว่าเอาจากพรรคประชาธิปัตย์ไปแล้วก็ไปดำเนินการตามนั้นเพราะเอกสารที่เราเห็นที่มีการอภิปรายกันในกรรมาธิการต่างๆผมคิดว่า หน่วยงานของรัฐเอกสารเหล่านี้เนี่ยดีไม่ดีก็มาจากหน่วยงานของรัฐเองนั่นแหละ
อืม
นะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาไปยื่นก็คงจะยื่นเพื่อกระตุ้นให้ดำเนินการ
ค่ะ
นั่นเองนะส่วนข้อมูลเนี่ยก็คงไม่ได้แปลกใหม่อะไรนะ
อืม
ทีนี้เนี่ยพอมาทำจังหวะนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่ทางคุณอนุทินเนี่ยก็อยากจะสร้างปรากฏการณ์เพื่อมากอบกู้ความนิยมจากความผิดพลาดในเรื่องของ น้ำท่วม
อืม
ก็เลยอาจจะสั่งให้ดำเนินการในเรื่องนี้แล้วก็เป็นพอคุณอนุทินสั่งปั๊บเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ได้โอกาสนะเห็นก็โพสต์หลาเลยว่าเป็นผลงานประชาธิปัตย์ก็
อืม ใช่
ก็เรียกได้ว่าฉวยโอกาสได้ดีนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้
เออนี่ล่าสุดค่ะเออดิฉันเห็นภาพมาแล้วนะแต่เรายังไม่ยังไม่มีคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูมีการแถลงเรื่องของการยึดทรัพย์สแกมเมอร์ข้ามชาติเนี่ยนายกอนุทินนั่งเป็นประธานแถลงเองนะตอนนี้แล้วก็มีรัฐมนตรีดีอีคุณชัยชนกชิดชอบมีผบตรต่ายนะคะพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรนั่งอยู่ด้วยอ่านี่ไงนโยบายรัฐบาลหรือเปล่าอาจารย์มีการปราบต้องเรียกคะแนนกลับคืนมาสักสิ่งอย่างบ้างแหละ
คืออย่างนี้คุณชนิดนันท์มันมันมี
อืม
หลายเรื่องที่มันจะต้องเป็นวาระแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะเป็น national agenda แบบที่ได้มีเคยเคยมีความพยายามทำเป็นยุทธศาสตร์ชาติอย่างนี้นะ แต่วาระแห่งชาติหมายความว่า เป็นเรื่องที่รัฐบาลชุดไหนก็แล้วแต่ ฝ่ายค้านพรรคใดก็ตาม สภารัฐบาลหรือพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน
อืม
ถ้าเป็นเรื่องเชิงบวกต้องช่วยกันผลักดันให้มันเกิด พัฒนาให้มันดีขึ้นถ้าเป็นเรื่องเชิงลบต้องลดต้องทำให้มันหายไปสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันและรัฐบาลทุกรัฐบาลใครก็ตามพรรคไหนก็เถอะ ก็ต้องช่วยกัน มันคือการสนธิกำลังของทั้งชาติ
ค่ะ
เพราะสมมุตินะ คนโทรมาแล้วเราสามารถบอกกับคนทั้งหลายให้ระมัดระวังได้มากเท่าไหร่ นี่คือหน้าด่านเลยนะครับ
ค่ะ
คนพาไปหลอกเช่น เมย์ไปเที่ยวกับพี่ไหม
อืม
ไม่ไปค่ะ
ค่ะ
มันก็ตัดวงจรแล้วถูกไหม
ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าไปกับเขาเขาไม่ให้เกียรติเขามาทำร้ายก็ไม่ไปก็ตัดวงจรจบเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยนะและอาจจะลดฮวบฮาบเลยนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพวกที่เราเรียกว่าเป็นความปลอดภัยทางไซเบอร์ cyber security ทั้งหลายก็ต้องเข้ามาช่วยถูกไหมสนธิกำลังกันแต่ตอนนี้คุณทำทำไม่เป็นไร แต่มันต้องทำกันทั้งหมดไม่ใช่แค่จะปล่อยให้รัฐบาลทำ
ค่ะ
หน่วยงานทั้งหลายก็ต้องทำ
อ่า
ถูกไหมแล้วพวกเราก็เหมือนกัน โดยเฉพาะยิ่งต้องเรียนอย่างนี้คือโทษนะครับ ยิ่งคนจิตอ่อน ยิ่งต้องพยายามฝึกฝนตนเองให้จิตแข็ง เพราะไอ้คนจิตแข็งเนี่ยอย่างที่คุณชนิดนันบอกเนี่ยโทรมาพูดอะไรไงก็ตามดิฉันวางเลยค่ะนี่จิตแข็งไง แต่ถ้าจิตอ่อนต้องพยายามฝึกฝนตนเองใช่ไหมครับเชื่อคนง่ายต้องพยายามที่เอ๊ะ ใช่เหรอคิด ง่ายแบบนี้ได้เลยเหรออะไรแบบนี้ถูกไหม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพากันเฮโรสารพาฟังเขาไปหมดรัฐก็เดือดร้อนนะครับ
อืม
ลำบากเหมือนกันนะ
ค่ะ
นึกออกไหมคุณจินันสมมุตินะมีคนร้อยคน มันดันถูกหลอกไปเก้าสิบนี่เหนื่อยเลยนะ
<laughs> ใช่
แต่ถ้ามีคนร้อยคนเนี่ยถูกหลอกไปสิบ
เออ
เออมันยังพอเออเอาเว้ย
ค่ะ
สู้ได้ถูกไหม
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดพยายามบอกนี่อย่าไปรับสายนะไอ้พวกนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่าไปคลิกนะอะลืม
อืม
แล้วมันจะช่วยกันยังไง
คือมันต้องทำทั้งระบบไม่ใช่มาแถลงยึดทรัพย์อย่างเดียวมันไม่ได้เออนะคะอ่ะสุดท้ายก่อนจะจากกันไปในมุมมองอาจารย์สองท่านอาจารย์พิชัยฉากทัศน์การเลือกตั้งปีหกเก้าที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่
ใช่ครับ
ครับ
เดือนเนี่ยเราจะเห็นอะไรเหมือนหรือต่างจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาไหมคะในมุมมองของอาจารย์
มันมีทั้งความเหมือนและความต่างความต่างที่ชัดเจนก็คือว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการแบ่งขั้วทางการเมือง
ค่ะ
เหมือนกับการเลือกตั้งปีหกหก ปีหกหกเนี่ยมีการแบ่งขั้วกันอย่างค่อนข้างชัดแล้วก็พอแบ่งแบ่งขั้วการเมืองเนี่ยประเด็นเรื่องจุดยืนทางการเมืองมีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกพรรคไหนหรือไม่เลือกพรรคไหน อันที่สองที่ อันนี้ก็คือเป็นจุดต่างก็คือครั้งปีหกหกมีแต่ว่าปีหกเก้าเนี่ยไม่มีแล้ว
ครับ
นะ ทีนี้พอมันไม่มีเรื่องของจุดยืนทางการเมืองนะ ที่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยในการต่อสู้ มันก็ต้องต่อสู้ในเชิงนโยบายอันหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องต่อสู้ในเชิงที่ ในการปฏิรูปหรือไม่ปฏิรูปโครงสร้างการเมือง เพราะไอ้โครงสร้างการเมืองแบบเดิมที่ยังเป็นปัญหาของสังคมไทยคือที่ผมเรียกว่าโครงสร้างการเมืองแบบ บ้านใหญ่เชิงอุปถัมภ์ มันก็ยังดำรงอยู่นะมันไม่ได้หายไปไหน แล้วก็มันก็ยังยิ่งมีมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์ปีหกเก้า ปีหกหกเราเห็นว่ามีการซื้อเสียงอยู่จำนวนหนึ่งแต่ปีหกเก้าเนี่ยพอมันประเด็นปัญหาเรื่องจุดยืนมันบรรเทาลงเนี่ยการซื้อเสียงอาจจะมากขึ้น
อืม
อันนี้จะที่จะเป็นปม
ครับ
อืม
ปัญหาที่จะเกิดขึ้นปัญหาใหม่นะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องของเชิงนโยบายเชิงนโยบายเนี่ยมันจะมีความยากยิ่งขึ้นนะ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่จะสามารถไปจับใจคน
ครับ
ทุกวัยทุกกลุ่มนะมันจะต้องมีนโยบายที่หลากหลาย จำแนกไปตามกลุ่มตามประเภทนโยบายประชานิยมผมชี้ได้เลยว่าไม่ได้ผล
ค่ะ
อืม
นโยบายประชานิยมไม่ได้ผลตั้งแต่ปีหกหกแล้ว
อืม
อย่างเช่นแจกเงินหมื่นเนี่ย ถ้ามันได้ผลนะคุณเมย์ป่านนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยคงได้สามร้อยเสียงไปแล้ว
อืม
แล้วก็เขาประกาศก่อนหน้าเลือกตั้งไม่กี่วันด้วย
ค่ะ
นโยบายประชานิยมเริ่มไม่ได้ผลคนเริ่มคิด มากขึ้นว่าคือแต่ละกลุ่มแต่ละอาชีพแต่ละวัยเนี่ยเขาก็จะคิดว่ามีนโยบายอะไรที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย ได้รับประโยชน์จากนโยบายนั้นแล้วก็ก็อาจจะโหวตตาม
ค่ะ
นโยบายนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พรรคการเมืองเนี่ยจะต้อง เอ่อไปผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของแต่ละคนแต่ว่ายังไงก็ตามที่อยากให้จับตาดู ก็คือเรื่องของการซื้อขายเสียงในเขตเลือกตั้งนี่แหละถ้าเป็นไปได้เนี่ย
อืม
ตอนนี้เรามีมือถือและประชาชนก็อาจจะต้องช่วยๆกันหน่อย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้การซื้อขายเสียงเนี่ยมันเป็นแหล่งที่บรรดาพวกสแกมเมอร์ทั้งหลายที่ใช้เงินที่เราคุยกันตะกี้เนี่ย
เงินเทาอ่ะเขาบอกเดี๋ยวนี้เงินเทาหัวละห้าพันน่ะเลือกตั้งซ่อม
เงินเทาที่ลงไป ใช่นี่แหละปัญหาแล้วก็ต้องคิดเอาแล้วกันว่าอยากจะให้ประเทศถูกครอบงำด้วยทุนเทาสแกมเมอร์ แล้วก็บวกกับการเมืองแบบบ้านใหญ่หรือเปล่า
อืม
เอออันนี้เป็นคำถามที่ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยต้องคิดอ่ะ
อ่ะก็ต้องคิดหนักเออ อืมต้องคิดอืม
ครับ
อาจารย์เจตนะอาจารย์มองยังไง
คืออย่างที่อาจารย์พิชัยพูดเลย ถ้าจะเลือกใครเลือกเพราะว่าเออ คนที่ถูกเสนอชื่อนะครับคนที่เป็นหัวหน้าพรรค หรือว่าบรรดาคนที่เขาจะเสนอมาว่าจะเป็นรัฐมนตรีนั้นรัฐมนตรีนี้หรือจะให้ทำหน้าที่นั้นนี้เนี่ยอันนี้ส่วนหนึ่ง นโยบายเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ต้องช่วยกันขจัดปัดเป่าก็อยู่ที่ตัวท่านเองอีกเหมือนกันแหละก็เหมือนเรื่องสแกมเมอร์ ถ้าเขาเอาเงินมาให้แล้วเราไม่รับ แล้วมันจะเกิดการขายเสียงขายสิทธิ์ได้อย่างไรซื้อเสียงซื้อสิทธิ์มันจะเกิดเขาไปยื่นให้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วลองคิดดูง่ายๆแบบนี้นะ รบกวนใครช่วยกันจัดสภากำลังหน่อยเถอะ แล้วก็พากันไปสอดส่องดูในเรื่องเหล่านี้ พรรคไหนใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณจับได้แม้กระทั่งคนเดียวนะ
อืม
ไอ้แบบเนี้ยพรรคทั้งพรรคเนี่ยไปหมดเลยนะ
ยุบพรรคได้นะ
แต่ถ้าเกิดสมมติคนคิดจะแกล้งเขาพรรคคุณก็จะไปแทนนะดังนั้นอาจจะมี ซื้อให้พรรคกอครับจริงๆตัวเองเป็นคนสนับสนุนพรรคขอ
อ๋อเออ
แต่พอเขาจับได้ว่าคุณเป็นคนพรรคขอไอ้พรรคขอไปเลยนะ
ค่ะ
แล้วไม่ต้องมาถามครับว่าคนนี้มาจากพรรคขอหรือไม่อยู่ดีๆใครอยากจะคิดเพื่อที่จะช่วยพรรคขอแล้วก็ไปซื้อในนามพรรคกอแบบนี้พรรคขอก็เดือดร้อนดังนั้นพรรคขอก็ต้องตามดูด้วยว่าจะมีใครมาตลบหลังตัวเองไหม
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดสมมติคนช่วยกันอย่างที่อาจารย์พิชัยบอกเลยเนี่ยไอ้เนี่ยสำคัญที่สุดคือคุณชนิดนันท์นึกออกไหมว่า ถ้าเรามีตากันคนละสองตาเราไม่ได้เป็นสับปะรดมันก็ต้องเพิ่มจำนวนคน
ค่ะ
ถ้าเรามีตารอบตัวแบบสับปะรดนะแล้วก็หมุนได้เจ็ดสิบห้าองศาแบบไอ้ไอ้ฟินได้หมุนสามส่วนสี่ของของวงรอบอะแบบนกฮูกอะ ใครก็ตายหน่วยตาแบบสับปะรดแล้วมันหมุนอย่างนี้ด้วยเนี่ยแต่ไม่ใช่ไงดังนั้นมันต้องใช้จำนวนอันนี้ช่วยกัน
คุณผู้ชมบอกกกตไม่ทำงานอาจารย์เจต
นี่ไงกำลังจะพูดพอดีเลยกำลังจะพูดพอดีเลยว่ากกตนะครับรวมถึงสภาพกำลังของกกตโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องเข้มงวด กกตต้องใช้ใบเหลืองเนี่ยนะครับใบเหลืองเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยอย่าไปคิดอ่านไปไกลถึงขนาดใบส้มใบแดงถ้าจำเป็นจริงๆใบแดงใช่ส่งไปศาลใบส้มต้องระมัดระวังมากแต่ใบเหลืองนี่เป็นเครื่องมือที่ดีมาก
ค่ะ
เลือกใหม่
อืม
ก็ฉันสงสัยอะ
ค่ะ
เลือกใหม่ สมมุติรอบแรกนะมีเงินอยู่ร้อยบาทใช้ไปร้อยยี่สิบเพราะว่าไปยืมเพื่อนมายี่สิบนะ
รอบสองหมดแล้ว
รอบสองก็ต้องไปยืมเข้ามาอีกโดนแบบนี้รอบสามนะ ก็ตาย
อย่าให้รู้ว่าเอาเงินเทามาเนี่ยมีเงินเหลือเยอะนะอาจารย์
อ้าวถ้าเงินเทาแต่คุณจับได้ถูกไหม
อ่าก็โดน
คุณก็ต้องตามเส้นเงินว่าเงินมาจากไหนถูกไหม
ค่ะ
คือผมเชื่อว่าประชาชนทั้งหลายอย่างที่อาจารย์พิชัยบอกเลยเป็นสรรพกำลังที่ดีมากมันอยู่ที่ท่านอะ ถ้าท่านรับแล้วก็ไปเลือกเขาเนี่ยจะไปด่านักการเมืองทำไมอะ
อืมเออ
ก็ท่านรับแล้วก็ไปเลือกเขาจะไปด่าเขาเหรออะ
รับเราไม่เลือกได้ไหมอาจารย์
รับแล้วไม่เลือกก็ยังดีถูกไหมแต่ถ้ารับแล้วไปเลือกจะไปด่าใครอะด่าตัวเองดิ
เออ รับเราไม่เลือกได้ไหมอาจารย์พิชัยคะ
ได้ครับ เป็นวิธีการอันหนึ่งที่ประชาชนสามารถใช้เพื่อตอบโต้นักซื้อเสียงได้
เออก็รับไปเลยแล้วก็สุดท้ายไม่ต้องเลือก
แต่ มาตรการในการคุ้มครองพยานเนี่ย ต้องทำให้ดี
อ่าค่ะ
แล้วมันจะทำให้มีพยานเพิ่มขึ้นอีกเยอะอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ว่าเป็นบุคคลไปแต่อย่างที่อาจารย์พิชัยบอกครับเป็นโทรศัพท์เป็นคลิปปล่อยลง
โซเชียล
ไอ้โซเชียลหรืออะไรก็ตามเนี่ย ใครมีหน้าที่ตักไปแล้วก็ไปสำรวจตรวจดูว่ามันจริงเท็จประการใดนะครับส่งคนประกบดูก็ได้สมมุติมีคนส่งคลิปให้แล้วอย่าเพิ่งไปปล่อยคลิป ลองตามดูนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาส่งลงโซเชียลแล้วอันนี้จำเป็นละว่าจะต้องไปดูตามนั้นใครๆก็รู้ไอ้คนที่มันอาจจะเป็นคนทำมันก็ไหวตัวละถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีหลายๆระบบหลายๆกลไกหลายๆมาตรการช่วยกันและท้ายมันเหมือนจับโจรอ่ะ
ช่วยกัน ค่ะ
ใช่ไหมคนนี้นี่นะคือจะจับโจรมันไม่ใช่อยู่ดีๆเดินเข้าไปกูจับมึงแล้วจับได้เลยไม่ใช่หรอก
เออ มันต้องมีหลักฐานมีพยานหลักฐานหน่อย
เออ แล้วมันก็ต้องมีวิธีการแต่ต้องตะล่อมต้องวางแผนต้องขุดหลุมล่ออะไรต้องมีกับดักต้องอะไรสารพัดเหมือนกันครับไอ้พวกนี้มันอาจจะ คือเขาบอกว่าโจรกระจอกเนี่ยมันก็ปล้นนิดๆหน่อยๆ แต่ไอ้มหาโจรเนี่ยนะครับมันปล้นบ้านปล้นเมือง
เออเนี่ยแหละต้องช่วยกันสักนิดนึงนะคะแล้วก็เออจริงๆนะผลโพลทุกภาคเลยนะไม่เฉพาะภาคใต้ที่ออกมาอันดับหนึ่งเนี่ยยังไม่เลือกใครเมย์ว่าตรงนี้สำคัญมากแล้วก็อย่างที่อาจารย์สองท่านฝากไว้หลังจากนี้คิดว่าคนน่าจะอยู่นโยบายแหละว่านโยบายที่แต่ละพรรคออกมาจะเป็นอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นนโยบายที่ประชานิยมอาจจะใช้ไม่ได้ผลแล้วเพราะฉะนั้นนโยบายอะไรที่จะโดนใจประชาชนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นการบ้านของพรรคการเมือง
อ่าฮะ ครับ ใช่ครับใช่
ครับ
หนักๆเลยช่วงนี้แล้วที่สำคัญเรื่องของการซื้อเสียงหลายคนกลัวทุนเทาจะยึดประเทศหรือเปล่าเรานี่แหละต้องช่วยกัน <laughs> ทั้งจับแล้วก็ไม่เลือกคนประเภทนี้ด้วยนะคะเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะอาจารย์พิชัยและอาจารย์เจตที่มาพูดคุยกับรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
และขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยสำหรับการติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ